คืนอำนาจ คืนอำนาจ สสร สสร ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เผยแพร่คำวินิจฉัยที่ เก้าทับสองห้าหกแปด วงเล็บฉบับย่อ ซึ่งมีสาระสำคัญว่ารัฐสภามีอำนาจริเริ่มหรือแสดงความต้องการเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติ ให้ความเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เสียก่อน โดยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องจัดให้ประชาชนออกเสียงประชามติสามครั้ง ได้แก่ หนึ่ง ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่า สมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ สอง ให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญอย่างไร สาม ภายหลังรัฐสภาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ อันหนึ่ง การออกเสียงประชามติครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองอาจรวมเป็นครั้งเดียวกันได้ จากคำวินิจฉัยข้างต้น จึงสรุปได้ว่ารัฐสภามีอำนาจริเริ่มหรือแสดงความต้องการเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่ต้องทำประชามติอย่างน้อยสองครั้ง แม้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะตีความให้กระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยังเดินหน้าต่อไปได้ แต่อุปสรรคใหม่ ที่ศาลรัฐธรรมนูญได้สร้างขึ้น คือการเขียนในคำวินิจฉัยฉบับย่อว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง จากข้อความดังกล่าว ก่อให้เกิดปัญหาว่า ศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจใด ให้ความเห็นที่นอกเหนือไปจากประเด็นที่ผู้ร้องถาม และ ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจกำหนดกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ ทั้งที่เรื่องนี้เป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติหรือรัฐสภาเป็นผู้ทำหน้าที่ และมีความรับผิดชอบโดยตรง ในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย ตามหลักการแบ่งแยกอำนาจและการปกครองในระบอบประชาธิปไตย กระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จึงอยู่ในอำนาจของรัฐสภา ที่จะต้องไปดำเนินการ ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชน ดังนั้น รัฐสภาจึงมีอำนาจเต็ม ในการออกแบบ ให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรง เพื่อให้กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญยึดโยงกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริง ทางเครือข่ายรณรงค์รัฐธรรมนูญขอยืนยันว่า อำนาจกำหนดกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นของประชาชน และประชาชนจะใช้อำนาจนั้นผ่านรัฐสภา โดยที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจเข้ามาก้าวล่วงหรือแทรกแซง และการให้ความเห็นเพิ่มเติมของศาลรัฐธรรมนูญที่นอกเหนือจากประเด็นที่ต้องวินิจฉัย ย่อมไม่มีผลผูกพันกับทุกองค์กร ทั้งรัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐ เราขอสนับสนุนให้รัฐสภาเดินหน้ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต่อไปโดยสร้างกระบวนการให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ และให้ประชาชนได้เลือกผู้มาทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยไม่ให้มีอำนาจอื่นเป็นผู้ตัดสินใจเหนืออำนาจของประชาชน